สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาเล่นเกม Roblox Map The Mi Mimic กันค่ะ
มิ มิ กับพี่เซนซาซีด
ช่อง เอ้ย ไม่ไม่มีช่อง แล้วก็แบทแมนช่องพินแบทแมนค่ะ
ไปลุย
แบทแมนเจ้าชายและปุตตาบ้าดี
โอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะว้า
เราเล่นยังไงอะบอกแม่ด้วยเนอะ
เฮ้ยทำไมหน้าจอมันเป็นอย่างเงี้ยมันซูมออกไม่ได้แล้วเนี่ย
โอเค นี่ไง มันซูมออกไม่ได้
เย้ยินดีต้อนรับสู่เดอะมามานะครับผม
ตามพี่เซนซ่าไปอย่างเดียว
แม่เดินเลย
ตามพี่เซซ่าซีไปดีกว่า
แม่เดินตามพี่เซน
ว่าพี่เขาปลอดภัย
แม่เดินตามพี่เซนนะ
อ๋อมันมีให้เปิดไฟตรงนี้นี่
เปิดไฟ
ทำไมมันเปิดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมันเป็นที่ย่อมันมีให้ย่อด้วย
อ้าว โอ้ยมีปีศาจ
อ้าวอ้าวตายแล้วอะไรเนี่ย ยังไม่ทันเริ่มเลย
ยังไม่ตาย
ปีศาจ
อ่ะคนไม่ควรเข้ามาแทรกแซงในคดีฉันหิวโหยเปิดเสียง
เปิดเสียงอะไรเนี่ยมัน
ไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ
น่าจะไม่ติดอ่ะมันเป็นมันไม่ใช่เสียงเพลงอ่ะมันเป็นเสียง
มันเป็นซาว
เป็นซาปิจิปอปิจิปิจิปอปิจิปอปิจิปิปอชื่นชื่นอ้าวมันคนคนแปลกหน้าคนเป็นคน
แม่เดินตามพี่ พี่เซนหรือไม่ก็ใครก็ได้เลย
ผมเจอพี่เจสันซีดแล้วมันกดวิ่งได้ไหมอ่ะ
แม่เดินตามหนูก็ได้ เพราะหนูอยู่ใกล้แม่สุดแล้ว
อ๋อ กดวิ่งตรงนี้
นี่ไงเจอพี่เซนแล้ว
คนนี้เขาเป็นเพื่อนของพี่เซนต้ามั้งใช่ไหม
มอร์ตี้เป็นน้องเป็นน้อง
เป็นน้องเป็นน้องน้องของพี่เซนซา
น้อง
จะตั้งชื่อคนคนที่เป็นน้องของพี่เจสันซีดว่าคนแปลกหน้านะ
ซีด
ไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นน้องของพี่เซนต้า
หนูเดินตามน้องของพี่เซนซ่าอยู่
หนูมองไม่เห็นใครเลยอ่ะ
โอ้ ยน้องของพี่เซนซ่าตาย
เขาไปไหนกันนะหนูมองไม่เห็นเลย
น้องของพี่เซนซ่าตาย
เปิดแสงก่อน
แล้วเขาให้ทำอะไรอะ
โอ้ย
เจอผีเมื่อกี้เจอผีอยู่ในซอกครับเมื่อกี้ผมเจอผี
แมปเนี่ย
อุ้ยเห็นชัดขึ้นเยอะ
มองไม่ค่อยเห็นเลย
เมื่อกี้ผมเจอคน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 
แม่เปิดแสงหน่อยก็ได้
ที่มาเล่นกับเรา ตายเอ้า
คอยคอย
คนข้ามข้ามข้ามแล้วข้ามแล้ว
คอยเดินด้านหลัง
มีคนตายไปหนึ่งคนเมื่อกี้ผมเห็น
แม่เปิดแสงก็ได้
เมื่อกี้ผมเห็น
แม่ไปลองเปิดแสงดู
น้องพี่เจซ่าสีตายมันมีให้ไอ้นี่ด้วยมันคืออะไรอ่ะ
วางหัวใจ
ผมได้หัวใจมาสองอันนะผมได้หัวใจมาแล้วมันทำยังไงมันทำอะไร
มันทำยังไงอะใช่
ให้ให้ให้กดตรงที่มันมีปุ่มให้อ่ะ
เอาหัวใจผมหายอ่ะ เอามีหัวใจอยู่
เหลือหัวใจอันหนึ่ง
เอาหัวใจผมหายอีกแล้ว
แบทแมนเอามาวางตรงนี้เลยอ่ะแบทแมนเอามาวางตรงนี้เหลือ
อ๋อผมเอาไปวางเป็นแล้วไม่เจอ
แม่ไม่เปิดแสงเหรอ หรือสุดแล้ว
เปิดไฟก่อนแต่ผมเปิดไฟก่อนนะนะ
เอ้ามอร์ตี้ยังอยู่นี่นาแล้วใครตายพี่เซนเหรอ
เมื่อกี้พี่มด ไม่ใช่พี่มอตตี้ตายผมผมเห็น
เขาเขาเขาน่าจะใช้โล เขาน่าจะใช้ Robux
แม่เก็บหัวใจได้แล้วอีกอันหนึ่ง <laughs>
อุ๊ย ได้หัวใจมาเหมือนกันก็ใส่ตรงนี้เลย
เอาไปใส่ตรงไหนอะ
นี่ แล้วก็หมุน โอ๊ย มันกระโดดไม่ได้อะ
หมุนหมุนเดี๋ยวผมหมุนเองฮะ
หมุน หมุนแล้ว
หมุนไปเรื่อยๆเลย
อ้าวแล้วไงต่อ
หมุนแล้ว อ้าวหายไปไหนหมดอ่ะ มันหายอ่ะเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อนมองไม่ค่อยชัดเลย
แต่ต้องใส่หัวใจเหรอหรืออะไร เปิดปิด
ลองย่อหน่อยดิ
อ๋อ
พี่เจสันซีพิมพ์ว่าอะไรอ่ะเตรียมตัววิ่งทุกคน มันวิ่งตรงไหนมองไม่เห็นเลยอ่ะ
คือแบทแมนเปิดแสงยัง
เปิดแสงแล้ว
อ๋อ
กดกดเปิดแสงตรงไหนเหรอครับทำไมของเทียนผมมันไม่มีไม่มีไฟเลยอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงเปิดแสงหน้าจออ่ะ
เออเปิดแล้ว
นี่ไงพี่เซนเจอพี่เซนแล้ว
ทำผมได้ไหมอะครับ
แม่เปิดแสงยัง
ได้แล้วเนี่ยเทียนเนี่ย
แต่ผมเปิดแสงมันนะผมว่าผมเปิดแสงไม่เต็มเต็ม
ไม่ใช่หมายถึงเปิดแสงอย่างเงี้ยเลื่อนลงอย่างเงี้ย
ไม่อย่างนี้แหละได้อยู่
อยู่ โอ้ยมาตรงนี้กันเร็วจำเตรียมตัวโชแกนมาโชแกนมา
แม่มา แม่มา
แม่ไม่รู้เลยตรงไหนนะแป๊บนึงนะ
แม่ก็แม่มองไม่เห็นน่ะ
มันมา
วิ่งวิ่ง
ว้า
แม่วิ่ง แม่วิ่ง
วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันโอ๊ยตายเลยตาย
เอ้ย ตาย ตาย
ตายเลยอะตาย
พี่เซนยังอยู่
ตายหมดเลยอะปัดโถ
เออตายเลย
เหลือแค่พี่เซนคนเดียวเหรอ
เด็กตายเลยอ่ะ อ้าวทำไมผมตายแล้วทำไมผมผมมายืนเกาะพี่กับพี่เอาแกนเมื่อกี้ เหล็กเหล็กพี่เซต้าซีคนเดียวเอ้ยมันมันมีชีวิตไปมันมีชีวิตไปมันมีชีวิตแล้ว
เอ้ย อ้าว อ้าวตายอีกแล้ว อ้าว อ้าว ไม่ทันทำอะไรเลยตายอีกแล้ว
คืออะไรอะแม่งงอะ
หนูก็งงเหมือนกัน
แม่งงอะ
เอ้ยชีวิตใหม่อีกแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง
นี่นี่นี่กดวิ่งตรงไหนกดไม่เป็นกดวิ่งไม่ตาย
มันงงอะมันคืออะไรอะ
กดวิ่งไม่เป็น
เอ้ย ตายอีกแล้ว
มันมีชีวิตใหม่ไม่ได้แล้ว
งงอะ
นะ
เอาชีวิตใหม่ได้ ชีวิตใหม่ไอ้ไอ้ไอ้ตายอีกแล้ว ตาย
ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ
ตายอีกแล้ว เหลือพี่เซนคนเดียวอีกแล้ว
เหลือพี่เต้คนเดียว ใช่ไหมเนี่ย เหลือพี่เต้คนเดียว
อะไรเนี่ย
เราไปดูหน้าจอของพี่เซนดีกว่าเอาไหม
ใช่ตอน
โอ้มันกดออกไม่ได้ครับ
ตอนตอนนี้ดูหน้าจออยู่แต่มันกดออกไม่ได้น่าจะมีชีวิตใหม่มั้ง
ใช่ใช่ผมก็กดออกไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยพี่เซนเก่งมาก
ทำไมพี่เซนเล่น เก่งจัง
อ้าว
อ้าว
มาเกิดใหม่ยัง
อ้าว
เกิดใหม่แล้วปะยี่เกิดใหม่แล้วเกิดใหม่แล้ว
ผมไม่ เอาทำไมผมเอาผมเกิดใหม่ได้อีกแล้วอ่ะเอาผมเกิดให
ดีจังเลย
อ่ะอยู่ดีๆกดใหม่ได้เฉยเลยอ่ะ
ก็ดีแล้วเกิดใหม่ก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปเล่นใหม่
ใช่ใช่
เขาบอกบันทึกอะไรวะน่ะ
ไม่เป็นไรแม่กด
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
อะไรพี่เซนพิมพ์ว่าอะไร
ผมเจออะไรไม่รู้อ่ะมันมีให้เปิดประตู
ทุกคน save กันด้วยนะครับ
เข้าใจแล้ว
save ตรงไหนอ่ะ
ทุกคน save กันก่อนด้วยนะ save ตรงไหนแล้วครับ save ตรงไหน อ้าวผมมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ อ้าวไม่มีใครรอผมเลย
แบทแมน แบทแมนหันหันหลังแบทแมนหันหลัง
อยู่ไหนกัน
เห็นยัง
อะไรพี่ใจเจอแล้ว มา save ตรงไหนอ่ะพี่เซฟซีบอกว่า save อยู่
เมื่อกี้มันมีคำว่าบันทึกอะก็เลยกดไม่รู้ว่าใช่
ผมยังไม่ได้กดเลย
เอ้ยจริงเหรอ
เปล่า
แต่ผมไม่ได้กดบันทึก
เออ
เดี๋ยวไปแบทแมนกลับมาบันทึกก่อน
มันมี มันมีคำว่าบันทึกกับบันทึกอะไรไม่รู้แม่ก็เลยกดกดบันทึก
แต่ของผมมันของผมมันไม่มีนะ
มันมีอยู่มันมีอยู่ตรงที่มันเกิดเมื่อกี้
อ้าวแล้วหนูหลงอ่ะ
อ้าวผมอยู่กับพี่เซตซีแล้วแล้วแล้วพี่เซตซีหายตัว
อ้าวหนูหลงอ่ะแม่
แม่ก็หลง
อ้ายแบทแมนแบทแมนแบทแมน แบทแมน แบทแมน
ว้าย
แบทแมน
เออเดี๋ยวเล่าอีกทีดิเมื่อกี้มันตัวอะไรอ่ะ เมื่อกี้มันตัวอะไรนะ
เห็นเป็นผึ้งแต่ว่ามันมีตาด้วยตาใหญ่มากเลย
เอาไป
เหมือนจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู
เอาแม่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 มาเกิดใหม่อีกแล้วนะเนี่ยเนี่ยมันมีตัวบันทึกตรงรูปปั้นคนเนี่ย
้ ใช่หนูรู้หนูกำลังจะหาทางกลับ
ใช่ไหม
<coughs> กำลังหาทางกลับแต่หาไม่เจอ เนี่ยพี่เซนซาซีด เย่เจอแล้ว เย่ หนูตามพี่เซนซาซีดเลย อ้าวลายเราหลุดปะ
อะไรคบเพลิงอะไรประดิษฐ์อะไรวะเนี่ย
แม่ลายหลุดหรือเปล่า
หรอไม่รู้ใช่ปะ
ดูสิมันเงียบๆแบบแม่ลายหลุดหรือเปล่า
ไม่รู้ดิมันออกไม่ได้อะดิออกได้ปะล่ะ
ออกไม่ได้ ออกออกแล้วหายเลย
อ๋อ
Oh no ปิดประตูเฉยเลย
คืออะไรฟีดคบเพลิงอมตะ
เมื่อกี้เมื่อกี้
อ้าวยังอยู่นี่
เมื่อเมื่อกี้ผมเจอ
เอ้า ยังอยู่
ตัวผีแล้วผม
เออ ลายยังอยู่นี่นะ
เอ้าเมื่อกี้คืออะไรหลุดเหรอหรืออะไร
เดี๋ยวแกครับเมื่อกี้หลุด
อ๋อเมื่อกี้
เมื่อกี้ตอนที่หลุดอ่ะผม เมื่อกี้ตอนที่หลุดอ่ะผมกินแตกด้วยนะ ตอนที่มันหลุดอ่ะผมกินแตกด้วย
<laughs>
แล้วผมกินยังไง ตอนตอนที่ ลายมันหลุดอ่ะผมกินอย่างนี้เลย
นี่ไง บันทึก อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เปิดประตู
บันทึกอะไรก็ไม่รู้
ว้ายอะไรอะ โอ๊ย
ผมดูกับพี่เจน่าซีดอ่ะ
มันยากมากเลยอะแบบเนี้ย
ผมเจอผีอีกแล้วเจอผี
งงด้วยอะเล่นไม่เป็นน่ะ
อ่ะ ผีหนีผมผีมันหนีผมเฉย
อ้าว
แค่สองคน
พี่เซนเขาไม่ขยับอ่ะ ไอ้ผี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 
เอามีชีวิตใหม่อยู่
อุ้ยเจอมอร์ตี้
แล้วไงเจอเจอนักเกมแล้วเจอนักเกมแล้วเห็นนักเกมนั่งย่ออะไรอยู่เนี่ย
นั่งย่อจริงปะเนี่ยนั่งย่อเหรอ
ใช่ไม่ใช่
นี่ไงเจอแม่แล้วแม่ย่ออ่ะแม่แม่กดตรงนี้หนึ่งรอบแม่แม่กดตรงนี้กดตรงนี้หนึ่งรอบ
นั่งย่ออะไรวะเนี่ย
เออแม่ยืนแล้ว
นั่งย่อ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะคืออะไรคบเพลิงอมตะอะไรไม่รู้
อ๋อ
แม่รอตรงเนี้ยนะเล่นเล่นกันไปเถอะแม่รอตรงเนี้ย
แล้วไม่แม่แม่ไม่ออกเลยเหรอ
ทำอะไรมันมีนกบีดด้วยอะ
รอตรงเนี้ยแหละ
แม่ไม่ออกเลยเหรอ
เมื่อกี้ผมคิดแตกได้ยินเสียงใครได้ยินเสียงผมกรี๊ดแตกบ้าง
พอแม่แม่เล่นไม่เป็นไงก็เลยงงๆอยู่
แม่เปิดแสงยัง
ไม่เปิดหรอกแค่นั้นแหละ
เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงผมกรี๊ดแตกบ้างที่โดนผีไล่อะ กรี๊ดเลย
เนี่ยเห็นชัด
อ่ะพี่โอเกไปไหนผมอยู่กับนักเกม
ยืนนิ่งๆไม่รู้ว่ามันทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นไงก็เลยอยู่นิ่ง
เนี่ยเจอมอร์ตี้ด้วย
นักเกมตามผมมาก็ได้อะ
ๆมาปะปะ
หนูจะเดินตามมอร์ตี้หนูเดินตามมอร์ตี้
เปิดประตู
แม่ระวังโดนผีไล่
อ้าวแบทแมนหาย
ผม
อ้าวแบทแมนอยู่นี่
ผมหนีมาแล้วผีมา ผีมา
นี่ไงเจอพี่เซนแล้ว
ผีมันมา
ต้องตามแบทแมนไป
จะหาทางก่อนนะโอ้มองแทบไม่เห็น เหมือนผีมันอยู่แถวๆนี้เลยอะ เอากลับมาที่เดิมเฉยเลย
ถ้าหนูปรับแสงให้สุดเอ้ย
What the hell?
ไม่ใช่นี้ โอเค เห็นชัดอยู่นะ
Oh my god.
อยู่กับแบทแมนนี่แหละ ปลอดภัย
ปลอดภัย อยู่ หนูคิดว่าอยู่กับพี่เซนน่ะ ปลอดภัยมากๆเลย มั้งนะ แต่ปลอดภัยนั่นแหละ
แบทแมนแบทแมนไม่ทำนะที่ ต้องการเคยถึงไม่ต้องการคิดมันขอ เนี่ยน้ำเสร็จเดี๋ยวจะเปลี่ยนเครื่องไปเล่นในมือถือแล้วเดี๋ยวมี พยายามปัดพัดลมแล้วก็ล้างล้างเครื่อง
อยู่ไหนกัน
อุ้ย
ผมอยู่กับนักเกมอยู่เลยอ่ะ
เช็คใน
ผีมาผีมา
เจอผี
ผีมาเจ้าผี
ทางตันด้วยไง
ไอ้ก่อนมันออกก่อนอยู่ตรงนี้ดูแล้วทำไงถ้าเราไปอยู่ตรงนี้เราจะปลอดภัยหรือเปล่าอยู่ตรงตรงไอ้เนี่ยตรง
นี่ไง
พระองค์เนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยจะมารวมตัวกันแล้วถ้าเราอยู่ตรงนี้อาจจะปลอดภัยก็ได้ตรงตรงตรงเสาที่ตรงเหนือเนี่ยใครเชื่อผมบ้าง
เชื่อแหละ อะไรอ่ะ
เออเขาบอกว่าให้ให้รอตรงนี้พี่เจอพี่บอกให้รอตรงนี้
เย่ แต่ว่ามันก็จะไม่มีอะไรทำมาสิ
มาแล้วมาแล้วเมื่อกี้เข้ามาก่อนผีมา
เอาเอาไปไหนอะ
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
แม่ แม่เดินหน้า เดินหน้ามา เออ นั่นแหละ อยู่ตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ผี
มีไขกุญแจตรงนั้นด้วย
ไม่ใช่ผีไม่เอาพี่มอร์ตี้
ไม่รู้แต่แบทแมนบอกผีมาก็งงเลย
ตกใจไง ใช่ป่ะ
ที่มันเป็นเสียงอ่ะผมได้ยินเสียงแถวๆเนี้ย
ไปที่ประตูแม่ ไปที่ประตู
พี่มอส
ระวังผีไล่นะแม่
พี่มอสหาทำทำไมผมกดวิ่งไม่เป็นอะใครก็ได้สอนผมกดวิ่งเลย
ก็กดวิ่งแล้วเหมือนกัน บางครั้งมันก็ช้า บางครั้งก็มันก็ไม่วิ่งให้อ่ะ
อืม อร่อยอ่ะ
อ้าวพี่มอสพี่มอสตีไม่ได้แล้วอ่ะ
อยู่กับหนู
อ้าว
เอ้ย ผี
แล้วผมผมยังไม่เจอผีเลยนะผมผมได้ยินเสียงเนี่ยผมเจอที่เปิดประตูแต่มันเปิดไปแล้วผมเจอที่ไขกุญแจสีดำๆด้วยอ่ะ
นี่ไงเจอประตูแล้ว
ผมเจอที่เปิดประตูอีกแล้ว
เย่เจอประตูแล้ว
เอา เอาผมไม่เจอประตู
มันจะมีประตูอยู่อะ
อ๋อแล้วผมไม่ได้อยู่กับนักเกียวด้วยผมอยู่คนเดียวเหงาเลยอ่ะ
คนเดียวเหมือนกัน
เนี่ยเจอพี่มอตตี้แล้วเจอพี่มอตตี้แล้ว
ตอนนี้อยู่กับพี่เซนซ่าซีดแต่ตามพี่มอร์ตี้แต่เจอพี่เซนซ่าซีด
แม่อยู่คนเดียววังเวงว้าเหวมา
ผมเจอพี่มอตตี้ผมอยู่กับพี่มอตตี้
มากับพี่มอร์ตี้แต่ไปเจอพี่เซนซ่าซีดอะคิดดู แล้วพี่
ผมผมตาม
แล้ว
นี่ไงเจอแล้ว
แล้วพี่มอร์ตี้ก็หายตัว
เจอแล้ว
เจอเจอเจอมันมีสอบโต้ตรงนี้ด้วยเฮ้ยใครใครมีของอยู่ในมือบ้างเอาของมาวางไว้ตรงนี้
นี่ไง ไม่มีอะไรเลยมีแต่ไฟ
มันเหมือนให้ให้เอาดอกไม้มาหรือว่าประตูมันก็กลัวเหลือเกินปิดประตูเพื่ออะเมื่อกี้เรามาทางนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไรอะมันดับ
อ้าว
ทำไมจอดับ
อ๋อ มันน่าจะเป็นไอเนี่ย
อ้าวทำไมเครื่องผมมันมีหน้าจออย่างเนี้ย
อ่าเหมือนกัน
แล้วมันเป็นแขนอวตารตัวละครผมด้วยอ่ะ
เออ ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
ผมผมได้อะไรมาไม่รู้ว่าเป็นไม้อ่ะ
นี่ไงเจอกันแล้ว เย่
อ้าวอ๋อ มารวมตัวทุกคนมารวมตัวกัน
เฮ้ยมันได้ขวานได้อะไรอ่ะ เหมือนได้
นี่มันตัวอะไรอ่ะ
ได้มีดหรือได้อะไรอ่ะ
อันนี้เขาเป็นมิตรกับเราเหรอเย้เรามีเพื่อนร่วมทีมแล้ว แล้วก็ตามโยแกนไปดี
นี่ตอนนี้มาหาพี่มอตตี้เฉย
เอาไม้มาทำอะไร
ๆอะไรอ่ะ
พี่มอตตี้ทำอะไรอยู่
หนูตามพี่เซนซาซีด
อ๋อเอาไม้ไปตีผีเข้าใจละถ้าผีมาเราเอาไม้ไปตีเลย
แม่แม่จะตีพี่มอตตี้ทำไม
เอาผีมาผีมาตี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 
ไหนอ่ะ เนี่ยเหรอผี
ตีแล้ว
เนี่ยเหรอผี
ตีตี
เสาอะล่ะ
ตี ตีตีตี
นี่มันคือเสาไม่ใช่เหรอ
เร็วตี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 แล้วตีแล้วตีใกล้โอเคไปรวมตัวกัน
นี่ไงเจอแบทแมนแล้วเจอแม่ด้วย เจอหมามี
เมื่อกี้เจอผีตรงนู้นได้เมื่อกี้เจอผีแล้วก็เลยตีผีมันเป็นผีแบบตัวตัวไม้กระบองเพชรอ่ะเป็นผียาวๆแล้วก็เป็นลูกตาหลายลูกตา
ใช่ใช่เพราะเห็นในเครื่องแม่อยู่
เมื่อกี้
ตอนนี้กำลังดูพี่เซนซาซีทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
แล้วมันคืออะไรจอที่เขาทำอ่ะดำๆอ่ะ ที่มันเหมือนนะ
อาจจะทำ quest นี่พี่พี่พี่
ว้ายว้ายอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ตีตีตี
ตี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 
โดนบ้างไหมอ่ะแกนดูให้หน่อยว่าแม่ตีโดนกับเขา
คลิกคือ
โอ้ยมันตี
บ้างไหม
ไม่รู้หนูต้องต้องตีเหมือนกัน
อ่ะตีตีค่ะเลือดไม่ลดเลย
หนูต้องกดคลิกเพื่อปลดปล่อยตัวหนู หนูโดนกิน
แล้วแม่ตีโดนบ้างปะเนี่ย
ตีมันตีมัน
ตีโดน
เหรอแม่ตีโดนเหรอ
ใช่ yes
เย้มาแล้วตามพี่เซนซีไปดีกว่าผมว่าถ้าตามพี่เซนซีไปปลอดภัยข้างหลังไม่ตามมาเอาตามมาเจ้าผีไม่ใช่เจ้าผีผีไม่จับพี่วัดดีตีแล้วตีแล้วไอพี่มอตตี้ตีคนเดียวไปเลยอ่ะไปแล้ว
พี่มอตตี้เขาอยู่ปออะไร
ไม่รู้น่าจะอยู่ปอปอ
หรือมอหรือ มหาลัย
ไอ้แบบผมเจอผีที่มันเป็นยุงมันเป็นเหมือนผึ้งอ่ะโอ้ผมเห็นตัวมันมันแบบใหญ่จริงละเอาเอาตีเอาตีตีมันตีมันไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเป็นผียุงยุงอ่ะแม่มันมาอีกแล้ว คือแบบนี้มันไม่มีให้กระโดดอ่ะ มันมีแต่ให้ย่อแล้วก็วิ่งอ่ะ มันไม่มีให้กระโดด
ใช่ไม่มีให้กระโดด กินหนมรอรอพี่มอตตี้ คิดแคทอร่อยไหม
เฮ้ยแม่เจออะไรก็ไม่รู้อะมาคนเดียวด้วย
อ่ะ
อืมครับนึงนะ
หายหลงหลงหลงทางอะค่ะ
ผมอยู่กับพี่โอแกนกับพี่มอตตี้อ้าว
แกนแกนแกนผี แกนระวังตายนะ
ตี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 
มันกินหนูอยู่อ่ะ
โอเคเฮ้ยผจญภัยเนี้ยมันดีมากเลยนะ ตามพี่มอตตี้ไปก่อนดีกว่าเฮ้ยเราเจอผีอีกแล้วอยู่ข้างหน้าอ้าวพี่โอแกนไปไหนแล้วอ่ะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่ได้เจอผีแล้วมาเจอพี่พี่เซซ่าซีด้วย
อยู่นี่ เย้เจอพี่เซนซซีดแล้ว
พี่เซซ่าซีโดนขามันโอ้ตั้งใจส่งสติ๊กเกอร์มาเลยตอนนี้อ๋อส่งมารัวๆเลย
<laughs> จะตายแล้ว
คนเล่นอยู่
ทำไมแม่แม่แม่อยู่กับใครไม่รู้คนเดียวนะเนี่ยเดี๋ยวมีตัวต่อตัวเตอร์อะไรด้วย
แม่ต้องฆ่าตัวต่อแม่ระวังโดนกินนะ
ตั้งใจบอกว่าจะไปบ้านแป๊บนึงนะผมขอไลน์กับเก๊แป๊บหนึ่งโอเคไม่ต้องไลน์ละขี้เกียจ
อืมโดนอะไรอ่ะ
นักเอาเอาเอา Oh my god เอาไม่มีฟังเมื่อกี้มันมีไปเรื่อยๆแล้วมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมืดแล้วใช่ไหมอ่ะมันไปเรื่อยๆมันไม่ค่อยมืดแล้ว
แกระวังนะแกเล่นของแกไปเถอะแกเล่นของแกไปเถอะเพราะว่าเดี๋ยวหนูตายนะ
อืม
ไปบ้านอืม
แกะสกอตเทป
นั่นแกนมาแล้วน่ะจอสั่นแล้วน่ะ
แม่แกะสกอตเทปก่อนดิ แม่ นี่อืม
แม่รออยู่นอกนั่นแหละอยู่
กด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 ไปตัวกดกดไปตัวกดเร็วกดเร็วโอเค
อืมขนมอันนี้อร่อย
โอ้มันว่างมันหายโอเคมาแล้วครับเดี๋ยวผมกดเองมันก็ยังไงอ่ะเอากดไปแล้วกดไปแล้วผมรอพี่แกน
เอาเขาไปฝั่งนู้นกัน
ถ้าผมได้พี่
แล้วไม่ปิดคลิปอีกแล้วแบบเนี้ย
ยังไม่ได้ปิดคลิปมันมันดีเป็นแบบเกี่ยวกับการผจญภัยใต้หลุมที่มันมีแต่ผีอะเจอผีตัวใหม่มาด้วยมึงเจอตั้งนานแล้วแหละ
เขาโดนผีไล่หรือเปล่าอะ
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้มันอ๋อตกใจหมดก็นึกว่าผี พี่ซีน่าซีแต่แต่งตัวน่ากลัวเกิน เฮ้ยติดติดติด
เดี๋ยวถ้าออกมามันไม่เปลี่ยนเครื่อง
โอ้ยมันติดจริงๆคราวนี้ผมขอลองกดบ้างได้ไหมอ่ะ มันกดยังไงอ่ะ กดยังไงกดไม่เป็น ไอพี่บอสตี้กดดิ
หรือเขากดไปแล้วหรือเปล่า
เอา กดไปแล้ว หรือว่ามันต้องส่งสัญญาณให้มัน พี่แกหายไปไหนแล้วเมื่อกี้เดินไปทางนี้นะ
ตามมาเลย
ไปไหนแล้วอ่ะ ไอ้เจอพี่แกละ
เอ้ย เฮ้ย เหมือนเห็นคนน่ะ เหมือนเห็นแล้ว เหมือนเห็นใครไม่รู้
อ๋อได้ไหมผมเจอแล้วเกมผมเจอแล้ว
แบท
วิ่งไงเย่
โอ้ยกว่าจะหาเจอ
เย่แม่เดินตามเลย
กว่าจะหาเจอหลง
เอาแล้วเกียร์ตามมาแล้วเกียร์ตามผมมา
หลงทางตั้งนาน
แล้วเกียร์ตามผมมา เอานะ อ๋อ เอาผมเห็นพี่เซนาซีไป ตรงนี้เลย นี่คือดินแดนแห่งนรกและอสุรกาย
อ้าวพี่เซนไปนู่น
โอ้ทำไมกิเก้ไลน์มารัวๆเลยเนี่ย ขาดพี่มอตตี้
พี่มอร์ตี้
ขาดคนเดียว เอาไปเลยดีไหมอ่ะ
อีลูกอมอะไรเนี่ย
งั้นแยกย้ายกันเดี๋ยวผมไปกับนะเกลพี่แกไปกับพี่เชลาฟีด
ไม่ใช่ลูกอม ได้แต่แบทแมนระวังหลงนะ
แยกย้าย
นี่อะไรนิ่มๆเนี่ย
อ๋อโอเค
อยากลองมันทุกอย่าง
แม่ แม่กินอันที่หนูแกะไปแล้วเนี่ย
ตามผมมาเลยอะ
นี่อะไรวะเนี่ย
มันคือแบบ
ลองมันทุกอย่าง อ้าวแบทแมนไปไหนวะ
อ้าวหนูหลง อ้าวหลง
เฮ้ยผมว่าไปตรงนี้ปลอดภัย
แบทแมนอย่าเพิ่งไปหลง
อ้าวออร์แกนอยู่นี่นี่หว่า
นี่ไง ไม่เจอพี่เซนซาซีดันหลงอ่ะ
เหลือแค่สามคนน่ะ
พี่เซนซาซีเขาไปแล้วแต่ว่าเราหลง
ให้พี่เคซ่าซีเขาเล่นไปก่อนนะไปถึงสามคนหนึ่ง แต่คือสบายกันเลย
แม่เดินตามนะ
อ้าวเดี๋ยวอ้ออยู่นี่นี่นี่
แบทแมนมาทางนี้
เมื่อกี้มันเหมือนมีมันเหมือนมีแค่ทางแยกทางทางแยกอยู่สามทางแล้วเมื่อกี้มันเห็นเลย
นี่ทำไปยัง
เดี๋ยวเราไปกันสามคนนะ
เออมันมีอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นน่ะ ไปกัน มันมี
มันมีอะไรไปก่อนหนึ่ง
แม่อยากคานสิ
ฮะ
แม่คานอีกแล้ว
จริงดิ
อุ้ยอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ฝนตกเปล่าอ่ะ
อ้าย
โอ้ยหรือเปล่า
เฮ้ย
ตายเลยอ่ะ
อ้าวตายนี่นา
ตาย
เอ้า
ไม่น่าไปดูเลย
แม่ตาย
ตอนแรกเขาวิ่งหนีอ่ะดีแล้ว ไม่น่าเดินกลับไปดูเลยอ๋อมันเกิดใหม่ไม่ได้แล้วมันต้องเติมอ่ะใหม่ไม่ได้แล้วมันต้องเติมอ่ะ
โอโน แม่ลองกัดเอา อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
กินนี้มันเคยกินที่ไหนวะ มันกินไปโป้หรือกินอะไรวะ
หนูคิดว่าเหมือนขนมในเซเว่นที่หนูเคยซื้อมากินแหละ
ผมซื้อพื้นผมไม่ได้ผมไม่มีผมมีแล้วก็ซื้อของ
เอ้า เพิ่งรู้ว่าพี่มอตตี้เขาตายแล้วหรือที่พี่เซนซ่าซีด
ผมเติมไม่ได้พี่เจ้งส่งภาพคุณหัวล้านมาทำไมเนี่ย
ถุงผ้าคนหัวล้าน
แม่มันจะหมดแล้วอ่ะ
ฉันส่งภาพคุณฟันหลอคุณฟันติ๊กเดียวไปเลย
อร่อยเกิน
มีอยู่มีสติ๊กเกอร์ฟันติ๊กเดียวอยู่
จบ จบยังอะ
งั้นปิดคลิปเลยไหมล่ะ
ปิดคลิปเลยแก
อุ้ยหนูเล่นได้ต่อเล่นได้ต่อ
อ่ะเล่นได้ต่อก็ปืนมาก่อน
ก็เดี๋ยวผมส่งอีโมจิหัวล้านไปให้เขาอีกส่งอีโมจิถ่ายรูปไปให้เขาอีโมจิไดโนเสาร์เต้น dance party ไอริโกอิสกามันมีพิมพ์คำว่าทำไมให้ทำไมไม่มาบ้านสักทีเนี่ยหนูอยู่ในไลน์เจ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 บอกว่าเดี๋ยวไปบ้านเจเจไลน์มาบอกหนูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปบ้านเจเจบอกว่าเดี๋ยวเจไปเจเจจะมาบ้านหรือว่าเขาจะไปบ้านเขา
งั้นสำหรับวันนี้หนูขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย